สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการล้อปมข่าวนะครับแหม
ล้อปมข่าวค่ะ วันนี้นะคะ อาจารย์จักรก็น่าเปลี่ยนแปลงไปนะคะเพราะว่าไป
ครับ
Face Off มาเป็นอาจารย์ตุล
ต้องเด็กลงเพราะว่าวันนี้วันเด็กอ่า
ไม่ใช่ อ่าต้องเปลี่ยนคนใช่ไหมอาจารย์จักรคะขออนุญาตฟ้องค่ะคุณตุลบอกว่าอาจารย์จักรเป็นผู้ใหญ่หรือว่าอาจจะบอกว่าแก่เกินไปใช่ไหม
เข้าสู่วันเด็ก ครับ อาจารย์จักรจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งในวันผู้สูงอายุนะครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โห เมษายนเลยนะสิบสี่เมษายนนะคะพอดีอาจารย์จักรค่ะขอลารายการเนื่องจากติดภารกิจ
<laughs> ครับ
ต่างจังหวัดนะคะสองวันก็คือวันนี้กับวันพรุ่งนี้เพราะนั้นเนี่ยวันนี้วันเด็กพอดี
อืม ครับ ครับ
ก็เลยเจอเด็กของเราสองคนเลย
ก็เลยต้องมานั่งคุยเรื่องราวของเด็กๆกันเห็นหน้าแก่ขนาดนี้แต่ว่าเราสองคนก็เคยเป็นเด็กมาก่อน
เด็กๆค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะเด็กชายตุลนะคะกับเด็กหญิงน้อยนะคะเดี๋ยวมาดูหน้าเด็กชายตุลกันก่อนเลยค่ะ
ครับ ครับ
นี่ค่ะหน้าของเด็กชายตุลตั้งแต่ตอนเด็กๆ
อ่า
<laughs> เป็นยังไงคะเป็นคนในเมืองใช่ไหมคะ
เป็นคนในเมือง
อ่าในเมือง
นี่ รูปนี้ก็คือเราเป็นคนกรุงเทพนะฮะรูปนี้ก็เลยพ่อก็เลยพาไปถ่าย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ที่
พะเยา
ร้านถ่ายรูปของตำบล
อ๋อตำบล
บอกว่ากรุงเทพไงคนจะบอกว่าพะเยา
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เออ
เออไปถ่ายรูป
ก็เป็นร้านถ่ายรูปของตำบลใช่ใช่ก็คือ
ตำบลไปอืมก็เลยดูออกมาอย่างนี้เลย
โตที่กรุงเทพเกิดที่กรุงเทพนะครับอยู่เป็นคนเมืองแท้ๆเลย
อืมอืม อืมค่ะ แท้ๆเลย
อำเภอเมือง
ค่ะ
ตำบลในเวียง
<laughs> ดิฉันก็อำเภอเมืองตำบลก็หัวเวียง
นะครับซึ่งเวลาเด็กๆเนี่ย
ค่ะ
อย่างที่เราพาเด็กๆไปเที่ยววันนี้นะครับมาตั้งนานแล้วคือก็จะให้ความสำคัญกับเด็ก
เที่ยวกันอืม อืม
แล้วก็จะมีเพลงของเด็ก
อืม
ซึ่งคุณน้อยร้องเป็น
คุณตุลก็ร้องเป็นอย่ามา
อ่ะคุณน้อยร้องของคุณน้อยก่อน
เดี๋ยวก่อนนะ
ตอนเด็กร้องว่าไง
ก็คือเด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกันนะเพลงนี้
เด็กดี อ่า หนึ่งอะไรบ้างครับ
หนึ่งนับถือศาสนา
ครับ
สองรักษาธรรมมั่น
ครับ
สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน
เห็นไหมครับเพราะว่าผ่านการเป็นเด็กมานานแล้วต้องดูสคริปต์นะครับคุณต้องดูสคริปต์
อ่า ห้าห้ายึดมั่น
ห้ายึดมั่นกตัญญู
อ่า
อ่าแล้วก็หกเป็นผู้รู้รักการงานอ่าประมาณนี้
เป็นผู้รู้รักการงานจริงๆเนี่ยเพลงวันเด็กไม่ต้องเปลี่ยนนะมันมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด แล้วของสุนทราภรณ์เพราะว่าเป็นปีที่เกิดวันเด็กสำหรับประเทศไทยพอดีเลยค่ะคุณตุลเกิดวันเด็กพอดีอืม
ครับ อ่า ใช่ครับแล้วก็ เชื่อว่าเด็กเองก็คงจะได้ร้องกันเพราะว่าคุณครูก็จะให้ร้องแล้วแต่ละเรื่องแต่ละหน้าที่ของเด็กสิบอย่างเนี่ย
เคยร้องเพลงนี้กันเออ ค่ะ
สำคัญกับประเทศไทยหมดเลย
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
อ่า แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเพลงวันเด็กแบบประจำถิ่น
อืม เป็นยังไงคะ
นะครับก็จะมีเพลงของตัวเองประจำถิ่น
แป๊กา
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
ดี อ่าอะไรอะไร
หนึ่งต้องนอนตื่นควายสองกินข้าวงายแล้วแอล
นั่นคือภาคเหนือ
สามเอากงเหน็บแอลสี่ลักปะแก้วกำนันห้าลักเป็ดไปขายหกลักควายไปซ่อน
เออนี่คือเด็ก apply กันมาเขาเรียกว่าปรับกันมาใช่ไหมด้วยความร้ายคุณตุลแน่เลยเป็นคนเป็นคนร้องเนี่ย
เด็กแอพลาย เขาก็ร้องต่อๆกันมาอ่า
อ๋อเป็นการสืบทอดจากรุ่นพี่อีกทีหนึ่ง
พอดีผมไปดูงานที่ทางเหนือแล้วเขาก็ร้องให้ฟังก็เลยจำมาแต่ต้องให้คุณน้อยเนี่ยซึ่งเป็นคนต่างจังหวัดเนี่ยแปลหนึ่งต้องนอนตื่นขวาย
ค่ะ อ๋อจดมาสิ คือหนึ่งต้องนอนตื่นสาย
สองกินข้าวงายแล้วแอว
กินข้าวเช้าแล้วเที่ยว
อ่า
อ่า
สามเอากงเหน็บแอว
เอาหนังกระติกเหน็บเอว
สี่ลักปะแก้วกำนัน
<laughs> ลักมันแก้วของกำนันอ๋อ
อ๋อนี่อย่างนี้นะฮะ
ตายแล้วนะคะเราเป็นคนเราเป็นคนในเมืองกันนะคะ
อ่า เป็นคนในเมืองแต่คุณน้อยก็แปลได้หมดเลยนะ
อ่า เราแปลได้หมดทุกอย่างเอาเป็นว่าเราจะบอกว่าวันเด็กเป็นวันสำคัญที่ต้องให้ความสำคัญกับเด็กๆเนาะอืม
ใช่ และไม่ว่าเด็กอยู่ภูมิภาคไหนก็ตามอยู่จังหวัดไหนก็ตามจะเป็นคนในเมืองหรือว่าจะเป็นคนต่างจังหวัดคนชนบททุกคนย่อมจะต้องสมควรได้รับความรัก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ความเอาใจใส่จากทั้งพ่อแม่ผู้ปกครองสังคม
ค่ะ ค่ะ
รัฐบาล
อืม
ประเทศชาติรัฐบาลเองให้ความสำคัญมาก
อืม อือ
ลุงตู่เขียน
คำขวัญ
คำขวัญ
<chuckles>
ให้กับเด็กด้วยตัวเองลุงตู่บอกเขียนเอง
เองเออ
ทำเองแล้วก็ตั้งใจมากในการเขียน
อ่า คำขวัญของลุงตู่ก็มีว่าเด็กไทยใส่ใจศึกษาพาชาติมั่นคง
ครับ อ่า
ยังไม่มีมั่งคั่งยั่งยืน <chuckles>
ซึ่งรวมความหมดเลยนะครับเด็กไทยใส่ใจศึกษาขอให้ใส่ใจเรื่องของการศึกษา
อืมอืม อืม ขอให้เรื่องการเรียนเออ
จะพาชาติมั่นคงอันนี้คือคำขวัญของรัฐบาลแต่ก็ยังมีคำขวัญของโซเชียล
อืม อืม อ่า
อ่า
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่
มีคำขวัญของโซเชียลขึ้นมาฮิตคู่สู้กับลุงตู่เด็กท่องได้หมดบอกอะไรคือวันของคำขวัญวันเด็กปีนี้คือ
มึง คือ ถ้าอยากมีอนาคตใช่ไหม
โจรปล้นอย่าสู้รถตู้อย่าขึ้นอ้าว
ตู้ รถตู้อยากขึ้นอ่า
<laughs> เอ๊ะ
ก็คือยังไงรู้ไหมมันมาจากสองเหตุการณ์ที่ผ่านมาใช่ไหมโจรปล้นอย่าสู้ก็คือเอาง่ายๆว่าเราไม่ได้ล้อเล่นนะคะแต่มันเป็นตัวอย่างว่าเรื่องของการปล้นโทรศัพท์มือถือน้องมะปินที่ได้เสียชีวิตไปแล้วก็มีการฌาปนกิจไปเรียบร้อยเนี่ย
ครับ ครับ อืม ครับ
คือเขาบอกว่าอย่าอย่าไปสู้
อืม
ถ้าสู้แล้วต้องอาจจะต้องโดนแทง
เกิดเหตุการณ์จี้เกิดเหตุการณ์อะไร
อ๋อเออใช่
ของนอกกายหาใหม่ได้ถ้าเกิดเหตุการณ์ให้เข้าไป
เออใช่ ให้เข้าไปใช่แล้วรถตู้อย่าขึ้นเพราะมีอุบัติเหตุยี่สิบห้าศพ
อ่า ครับ
แล้วก็มีเด็กเสียชีวิตอยู่ด้วยในนั้นด้วยนะคะซึ่งเป็นเรื่องเศร้าที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นอ่ะเพราะฉะนั้นก็เลยแต่แต่ชาวโซเชียลก็ร้ายอ่ะคือตลกร้ายตลกเศร้าตลกแบบแบบว่าดูโหดร้ายอ่ะเอามาล้อเลียนใช่ไหมเอาอีกทีสิ
อืม ครับ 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 อืม ครับ โจรปล้นอย่าสู้
สู้รถตู้อยากขึ้นเขาจะเปลี่ยนรถแล้วนะตัวเองจะเป็นมินิบัสเดี๋ยวมาพูดกันอืมเดี๋ยวค่อยมาพูดกันนะคะ
รถตู้อย่าขึ้นอ่า มันสะท้อนนะ เป็นมินิบัสอ่าเนี่ยนะครับอ่าส่วนวันนี้ใครไปไหนกันยังไงมาบ้าง
ตอนเด็กๆคุณไปไหน
ตอนเด็กๆผมไปเทศบาลเดี๋ยวนะกรุงเทพเป็นเทศบาลไหม
อ่าเอ๊ะในเมือง ไม่มีเทศบาล
<laughs> มีโรงพักมีเทศบาลมีศาลากลางแล้วก็จะมีสถานที่ราชการเขาก็จะจัดงานวันเด็กนะครับ
อ่าอ่า อืมอืม ใช่ใช่
วันนี้ก็ทั่วประเทศน่าจะมีเหมือนกันแบบนี้หมด
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเขตกรุงเทพมหานคร
อืม
รัฐบาลเองในทำเนียบก็จะจัดงานวันเด็ก
แน่นอนค่ะก็มีไดโนเสาร์มาตั้งแล้วตั้งเห็นตั้งหลายวันแล้วเมื่อเช้านี่ก็คือเด็กไปรอที่
ครับอืม ใช่ครับ
โต๊ะนายกเยอะมาก
อืม
แล้วก็เห็น standee ลุงตู่ยังแบบหลากหลายมากเลยอ่ะ
ครับ มีหลากหลายอิริยาบถ
อืมมีมีมี
มีแบบว่า โอบเอว
อ่าแล้วมีอย่างนี้ใช่ไหมมีอย่างนี้ใช่ไหม
มี mini heart อา
เอออะไรอย่างเงี้ยฮะ
และมีอะไรต่อมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ
ใช่มีคนแนะนำว่าทำไมไม่เจาะหน้าล่ะ <laughs> ไม่เจาะหน้าลุงตู่คือเจาะหน้าหน่อยทุกคนอย่าเป็นนายกไงเอาหน้าไปยื่นเออเป็นเป็นแบบลุงตู่อะไรอย่างงี้เออเออ
<laughs> ทำไมครับ อา อ๋อ อาครับ ๆ ๆ ครับ แต่ก็ส่วนใหญ่เนี่ยนอกจากเด็กแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ยังจะมีผู้ปกครอง
อ่า
ก็ให้ความสนใจถ่ายรูปกับลุงตู่เหมือนกัน
ใช่ใช่
ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการ อ่า พาเด็กนะครับ ซึ่งเป็นเด็กดีจำนวน เจ็ดร้อย กว่าคน
ไปรับรางวัลใช่ไหม
ไปรับรางวัล
อืม
เด็กดีเด่นเยาวชนดีเด่น
อืม อืม
แล้วก็ปรากฏว่ามีผู้ปกครองนี่ไปส่งด้วย
อ่าใช่
ตอนที่เจอลุงตู่ปุ๊บ ผู้ปกครองแบบแหวก แหวก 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 เด็ก ๆ ออกไป ลุงตู่ ลุงตู่ลุงตู่
ลุงตู่ ลุงตู่แล้วไงลุงตู่หล่อจังเลย
ลุงตู่หล่อจังเลยลุงต่อลุงตู่หล่อกว่าในทีวีอีก
ถ่ายรูปถ่ายรูป มีอีก
อา
เอออยู่ไปนานๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแบบโอ้โหเสีย่งเสียงพี่น้องผู้ปกครองนี่เซ็งแซ่ยิ่งกว่าเด็ก
เนี่ยนะครับ ใช เซ็งแซ่มากเด็กก็เหวอ
อีก
เฮ้ย ๆ นี่ นี่ นี่ฉัน ฉันรับ
<laughs>
ฉันรับ แต่ว่าพ่อแม่นี่คือออกอาการ
ออกอาการตลอด
กรี๊ดกร๊าดเป็นแฟนคลับลุงตู่ยิ่งกว่าลุงตู่ยิ่งกว่าเด็ก
เออเออ
ๆอีก
ลุงตู่ก็ปลื้มไปนะวันนั้นก็ทำแบบทำหน้าเก๊กหล่อเหมือนเดิมนะอืมค่ะ
อา ใช่ครับ ครับ นอกจากสถานที่สำคัญที่เรากล่าวมาแล้วนะครับอีกหนึ่งที่ที่เด็กจะต้องไปก็คือ
อืม ใช่ ธนาคาร
ธนาคาร
ออมสินไงคุณไปตั้งแต่เด็กๆเลยต้องไปทุกทุกปีเลยนะ
อา ไปแต่เช้าเลยแหละ
คือจะแบบต้องเอาเออเข้าเหรียญในกระปุกออมสินนะทุบนะ
ครับ อืม
แม่เมื่อก่อนเนี่ยดิฉันบ้านดิฉันเนี่ยในเมืองมากเลย
ครับ
แม่ทำกระบอกไม้ไผ่ยาวๆให้แล้วก็เอาหยอดไปแล้วก็พอถึงถึงต้องมาวันเด็กก็ต้องทุบกระปุกแล้วก็เอาไปฝาก
อ๋อ ครับ อื
อืมแล้วก็ได้กระปุกใหม่จากแม่มา
ม ก็คือธนาคารออมสินเขาแจกกระปุกออมสิน
ใช่ ใช่
เลยต้องไปเอา
เอาใช่แล้วก็ไปฝากตังค์ด้วยใช่ค่ะ
แล้วก็ไปฝากตังค์ แล้ว ต หลังจากนั้นทั้งปีได้เข้าอีกไหมครับ?
ไม่ได้เข้า
ไม่ได้เข้าอีกเลย ก็จะไปเอาอีกทีหนึ่ง
<laughs> ปีหน้าวันเด็กปีหน้านะคะ
ปีหน้า เด็ก ๆ ก็จะได้ฝากตังค์ปีละครั้งก็อย่างน้อยก็ยังได้ฝาก
ปีละครั้ง อ้าวก็ก็ถือว่าคุณแม่ก็ให้หยอดทุกวันไงได้ค่าขนมมันก็หยอดหยอดแล้วก็ไปฝากกันนะคะวันเด็กอ่ะอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจเด็กๆอย่าลืมเขาดิน
ครับ อา ครับ อืม
ก็คือเขาดินสวนสัตว์ดุสิตนั่นเองเขาบอกปีนี้เนี่ยนะคะมีจะมีเผยโฉมลูกไนอาล่า
ครับ ครับ
เป็นยังไงไม่รู้เหมือนกัน
ตัวอะไรครับไนอารา <laughs>
<laughs> บอกเด็กๆไปดูให้หน่อยนะลูกนะคะว่าแบบว่าไนอาล่าเนี่ยของของสวนสัตว์ดุสิตเขาดินมนาเนี่ยเขาคืออะไร
อา
นะคะเออค่ะ
ครับอา ๆ อะ ไปกันที่เรื่องของประวัติกันนิดหนึ่งดีไหมครับ?
อ่าประวัติของวันเด็กเนี่ยนะคะอยากจะเท้าความว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีวันเด็กของประเทศไทยมาตั้งแต่วันที่สามตุลาคมสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดนะคะตอนนั้นเนี่ยกำหนดให้วันจันทร์แรกของเดือนตุลาคมทุกปีเป็นวันเด็กแห่งชาติ
อืม ครับ อืม
ไปไปมามาเอ๊ะมันไปมามันรู้สึกว่าถ้าเป็นตุลาคมเนี่ยมันไม่สะดวกเพราะอะไรรู้ไหมเป็นอยู่ช่วงหน้าฝน
ครับ
ถ้าเกิดฝนตกมาเนี่ยเด็กเที่ยวไม่สนุก
ครับ
ก็เลยมีมติใหม่นะคะคุณตูนบอกว่าขอให้เปลี่ยนเป็นวันที่เสาร์ที่สองของเดือนมกราคมซึ่งมีผลตั้งแต่วันที่ห้ากุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยเจ็ดเรายังไม่เกิดกันเลยนะคะน่ะเรายังเป็นลมเป็นฝนกันอยู่แล้วนี่เขาเปลี่ยนกันมาเนี่ยนะคะค่ะ
อืม ครับอา แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับ หนึ่งในหน้าที่
อืม
ของหน้าที่เด็ก
ค่ะ
ในเพลงเด็กเอ๋ยเด็กดีเนี่ยนะครับ
อ่า
มีอยู่หนึ่งหน้าที่ที่สำคัญมาก ๆ คุณผู้ชม ก็คือเรื่องของความ ซื่อสัตย์
อืม
บอกต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลนี่นะครับ
สัตย์ตลอดกาลตลอดกาลเลยนะ ไม่ใช่ว่า
ตลอดกาล
ช่วงอายุนี้ต้องซื่อสัตย์ ช่วงอายุหน้าไม่ซื่อสัตย์ไม่ได้เออ
จากเด็กยังซื่อสัตย์อยู่พ้นจากเป็นเด็กไม่ซื่อสัตย์ไม่ได้
อา ไม่ได้ ใช่ค่ะอืม
อ่า มีตัวอย่างของคนที่พ้นจากเด็กแล้วแล้วก็ไม่ซื่อสัตย์
แล้วก็กำลัง แล้วอยู่ อยู่ในวัยเยาวชนด้วยนะ
อยู่ในวัยเยาวชนนะครับ
ยังไม่จบกันดี ๆ นะคะอืม
กำลังจะเข้าไปเป็นผู้รักษากฎหมายด้วย
อืม
เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
อืม
ไปสอบนายสิบ
อืม
แต่ว่าไปสอบด้วยวิธีการโกงเขาอะ
นั่นน่ะสิ ซึ่งเป็นข่าวเรียกว่าฉาวโฉ่
อ่า
ไม่รู้ว่าเกิดแค่ สอง ที่หรือเปล่า ก็คือในกรุงเทพกับที่ภาค
ครับ ครับ
เจ็ด
ครับ
แต่เขากำลังสืบต่อว่ามีภาคอื่นหรือเปล่าอืมซึ่ง
อืมครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยคนที่ร่วมขบวนการเนี่ยนะคะ อย่างที่เห็นไปก็มีทั้งเทศกิจ
ครับ
ใช่ไหม แล้วก็มีกับขบวนการของโรงเรียนสอนกวดวิชาที่เขาบอกนะ
อ่า
แล้วก็มีนักศึกษาแพทย์ นักศึกษาวิศวะ
อืม ครับ
คุณตุลเชื่อว่าเขาทำมาแล้วหลายครั้งไหม หรือว่าครั้งเดียว
ผมไม่แน่ใจนะครับเพียงแต่ว่าลักษณะการสอบเนี่ย
อืม ค่ะ
คนที่เขาเป็นคนที่ให้ลอกเนี่ย
อืม
คือมีความโจ่งแจ้งเกินไป
เออ
อ่า
ทำไมคะ?
แล้ววิธีการลอกเนี่ยนะฮะวิธีการทุจริตเนี่ยอย่างที่เราทราบเดี๋ยวนี้เขาจะพัฒนาไปเป็นส่ง
เออ อะไรนะ
อีเมลส่ง
อาใช่
เอส เอ็มเอส หรือว่าบลูทูธยิงเข้าโทรศัพท์มือถือ
ใช่ มี Google Glass อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ
อ่าแต่นี่คือมาวิธีแบบโบราณโบราณเลยอ่ะ
โบราณมาก คือ
วิธีทุกคนก็ใช้ก็คือวิธีลอกวิธีมองแล้วก็เอื้อมแล้วก็ลอกลอกลอก
อา คือเป็นแบบลูกโซ่ไง
คุณผู้ชมก็เคยทำ <laughs> อย่ามาปฏิเสธทุกคนต้องเคยทำวิธีการลอกข้อสอบแบบนี้
อืมย้ำ <chuckles> อาจจะไม่ได้ลอกข้อสอบ จะลอกการบ้านก็ได้อา
อ่า
แต่ว่าลอก เคย ลอกแน่นอน
ใช่ ไม่เป็นคนลอกก็เป็นคนให้ลอก
อา
ถูกไหมครับแต่ทีนี้คุณสัตย์กมลผมเคยไปคุมสอบ
ๆ ๆใช่ อา
อ่าครั้งหนึ่งอาจารย์บอกว่าเฮ้ยฝากห้องหน่อย
อ้อเหรอ
ขอคุมสอบ
อา
ในระหว่างที่เรายืนอยู่ข้างหน้าห้องเนี่ยนะครับ
อา
เราเห็นหมดเลย
อา ใครทำอะไร
ว่าใครกระดุกกระดิกใครปลายตา
ใครผิดปกติอืม
คือ เวลาที่คนจะลอกคนที่ตั้งตั้งใจทำข้อสอบคุณผู้ชมเขาก็จะก้มหน้าก้มตาคีกแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ทำไม่ได้
อืม ๆ อืม
แล้วจะพักสายตาเนี่ยเขาก็จะเริ่มเงยหน้าขึ้นมา
แล้วก็กรอก
แล้วมีพิรุธ
อืม <chuckles> อา
กรอกตาไปมาซ้ายขวาซ้ายขวาแน่ๆนี่คือลอกละ
ๆ <laughs> อา
ตั้งแต่วันนั้นนะผมไม่กล้าลอกอีกเลย
เออ เพราะมันเห็นชัด
เพราะว่าเวลาที่เราไปยืนอยู่นั้นเราเห็นน่ะ
เออ
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่เคยลอกข้อสอบมาแล้วบอกว่าตัวเองเก่งแล้วครูจับไม่ได้เนี่ย
ไม่จริง
ไม่จริง
ครูทำอะไร ครู
นั่นคือครูปราณี
ครูแบบว่า อา ใจเย็น ๆ
อ่าไม่ใช่ชื่อครูนะครับปราณีหมายถึงว่าครูปราณีเรา
อื ม <laughs> ครูเมตตาปราณี อา
อ่าแต่
ๆ แต่ กรณีนี้ไม่ได้ไงคุณ
กรณีนี้ก็ยังใช้
คุณนี่มันคือเข้าไปเป็นผู้รักษาความยุติธรรม
ครับ
รักษาพิทักษ์สันติราษฎร์ให้ประชาชน
อ่า
นี่นายสิบนะนายร้อยจะมีไหมเนี่ยคุณ
ครับข้อสอบที่เอามาสอบเนี่ยจะเป็นข้อสอบของมหกอ่าดังนั้นคนที่เรียนม
เออ อืม ม. หก อืม ๆ
หก แบบเก่งๆดีๆก็จะมาช่วยคนที่ไม่ค่อยจะไหว
อืม อืม อา
เข้าไปสอบ
อืม
นะครับอ่ะใครที่เรียนม
ค่ะ
หก เก่งๆดีๆบ้างก็คือหนึ่งหมอ
อา หมอ
สอง
วิศวะ
วิศวะ
ก็คือง่ายๆอ่ะคำตอบคำตอบม หก เขาเรียกว่าข้อสอบม
อืม
หก มันก็เป็นเบสิกของเขาอยู่แล้ว
หมูเลยทีนี้นะครับอ่ะแล้ววิธีการลอกคืออะไรนะครับ
อ่า
พอทำเสร็จแล้วปุ๊บ เขียนคำตอบ
ที่ถูกต้อง
ที่ถูกต้อง
ไว้ด้านขวา
ตัวเท่าหม้อแกงไว้ด้านข้าง เรามีภาพนะครับคุณผู้ชม นี่คือภาพนะครับ
อ่า เออ
แล้วก็เขียนคำตอบเนี่ยไม่ได้เขียนกขคงอย่างเดียว
อืม
เขียนคำตอบด้วยเพราะอะไร
เอ
เพราะบางทีในข้อสอบเนี่ยจะมีการสลับเลขอ่ากขคงอาจจะสลับถูกไหมฮะก็เขียนไว้ข้างๆ
อ อ่าอ่า อ่าอ่า เออ
พอเขียนเสร็จแล้วปุ๊บ
คนข้างๆเห็น
กลัวว่าตัวเองเนี่ยคนคนข้างๆก็จะแอบดูนะครับ
อืมอืม
เขียนให้มัน สามร้อยหกสิบ องศา เพราะคนที่ลอกเรา
อืมอืม
สามร้อยหกสิบองศาเช่นเดียวกัน
ร้อยหกสิบองศาเพราะว่าเขามีการจัดจัดเขาเรียกว่าเวลาไปลงทะเบียนเนี่ยในการสอบเนี่ยเขาจะต้องไปลงในเวลาใกล้เคียงกัน
ครับ ครับ
แล้วก็ให้มันรันเลขนั่งเนี่ยอยู่ใกล้กันรอบๆเดียวกันเห็นไหมเขามีเป็นขบวนการแล้วทำคนเดียวได้ยังไงคุณ
อืม ครับ ครับ ใช่
เทศกิจทำคนเดียวได้ยังไงคุณตุล
อ่า ใครจะเป็นคนวางแผนก็จะเป็นคนทำ
อ๋อ
เรื่องนี้น่าสนใจมากนะครับ
อ๋อ ตำรวจไม่มีเกี่ยวข้องเลยนะเรื่องนี้ไม่มีเกี่ยวข้องเลยอืม
อ่า ครับ และสาเหตุที่จับได้คืออะไร สาเหตุที่จับได้เพราะว่าคนที่เขียนคำตอบไว้แถวนี้
เขา เขาไม่ได้ใส่คำตอบนั้น
ปรากฏ อ๋อเหรอฮะ
ใช่ไหม
อ่า
คือคนเขียนคำตอบที่ถูกต้องเนี่ย
ครับ
คำตอบของเขาไม่ถูกต้องเลย
ก็คือตัวเองเนี่ยกำลังจะเป็นหมอ
อ่า
นะครับ เรื่องอะไรจะมาเป็นนายสิบ
เออ
ดังนั้นเขียนคำตอบที่ผิดแล้วกัน
อ่าแล้วผิดเท่าไหร่นะผิดจนทำไม่ได้เลยตอนแย่มากอ่ะ
อ่า ร้อยเต็มร้อยห้าสิบ
ได้เท่าไหร่
ได้สิบสาม
นั่นน่ะสิ
แต่คือคำตอบที่ทดไว้ในกระดาษเนี่ย
มันก็ยังเห็นอยู่
ถูกทุกข้อ
อ่าแล้วหลักฐานทุกอย่างเนี่ยคือต้องเก็บกลับไปส่ง
ครับ
ไม่ได้มีการแบบว่าไม่ได้ส่งทำไมเขาไม่ลง
อืม นี่เห็นไหมฮะ นี่คือนักลอกข้อสอบมืออาชีพ
<laughs> ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
ถ้าเกิดว่าจะให้เพื่อนลอกต้องยังไง
เขียนเสร็จ
ต้องลบก่อน คราวหน้าเขียนเสร็จต้องลบก่อน
<laughs> ไม่ใช่
แค่นี้ก็รู้แล้วอ่า
แล้วเออไม่ใช่นะดิฉันนึกมาได้แป๊บๆอะไรอย่างเงี้ย
ถูกไหมฮะ อ่าคือคนนั้นน่ะไม่เนียน
<laughs> เอาล่ะ นั่นคือตัวอย่างของคนที่เติบโตมาแล้วเป็นเยาวชนที่น่าเสียใจ
ครับ
นะคะเราถูกสอนตั้งแต่เด็กๆคำเขาเรียกว่าคำขวัญวันเพลงวันเด็กสิบข้อมันมีคำนี้ซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา
อืม ครับ อืม ครับ
สิบทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา
อืม ครับ
อืมเด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ
ครับ
วันนี้หนูหนูทำตัวเป็นเด็กที่สมบัติชาติต้องรักษาแล้วหรือยัง
ครับ
ทำตัวทั้งสิบข้อแล้วหรือยังย้อนไปดูนะคะถ้าทำได้สิบข้อนี้หนูเป็นเด็กสุดยอดมากๆเลยค่ะ
ครับเดี๋ยวพักกันก่อนสักครู่นะครับ
เนี่ยเดี๋ยวเราพักกันแป๊บหนึ่งเนาะอ่าเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าค่ะ
ครับ
กลับมาล้อ ปมข่าวกับเราสองคนนะคะอาจารย์ตุลนะคะ
ครับ
<laughs> กับน้อยสัตกมลค่ะแม้วันนี้อาจารย์จักรไม่อยู่แต่ว่า
อืม
เอฟ ซี อาจารย์จักรรบกวนกันหน่อยนะคะส่งข้อความมาทักทายกันนิดนึงนะคะเรียกว่าอาจารย์ตุลก็ดูอยู่ด้วยนะคะอาจารย์จักรดูอยู่ด้วย
ครับ ครับ
สี่แปดสอง
ใช่ครับ
ห้าหนึ่งหนึ่งแปด ทักทายอาจารย์จักรผ่านล้อปมข่าวของเราได้ณเวลานี้ด้วยนะคะค่ะอืม
ใช่แล้วนะครับอ่าเมื่อสักครู่นี้พูดถึงเรื่องของการสอบนายสิบและคุณจักรมณให้ข้อสังเกตว่า
อ่า
เอ๊ะ นี่คือครั้งแรก
หรือเปล่า
หรือมีการปล่อยนายสิบที่
เป็นอย่างนี้
สอบไม่ได้ แล้วก็ลอกข้อสอบเนี่ยเข้าไปแล้ว
อืม ดิฉันว่าไม่ใช่สมัยเดียวนะคุณ
อ่า
แล้วก็ไม่ได้ทำแค่เทศกิจคนเดียวด้วย
ครับ
มันต้องเป็นกระบวนการ แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าทั้งเรื่องของนักศึกษาแพทย์นักศึกษาวิศวะที่ทำเนี่ยไม่ได้ทำครั้งเดียวเหมือนกัน
อืม ครับ
เหมือนกับไปเรียกเรียกมาแล้วก็ทำแล้วก็ให้เงินไปเห็นบอกสนนราคาค่าตอบแทนเนี่ยตั้งแต่เท่าไหร่นะ
ครับ
ห้าพัน
ห้าพัน จนถึง สองหมื่นบาทอ่าทำข้อสอบง่ายๆ
สองหมื่นบาทใช่ไหมคะเออ
แล้วก็เขียนแค่ตัวโตๆ
นั่นก็เท่านั้นเอง
รับทรัพย์ไปแล้ว
แต่ตอนนี้นักศึกษาแพทย์นักศึกษาเขาเรียกว่าใครวิศวะหมดอนาคตแล้วนะเพราะว่าพอเขาจับได้เขาจะมาสอบสวน
อืม
แล้วก็
ครับ
จะไม่สามารถจะเรียนต่อได้แล้ว
ก็ต้องดำเนินคดีอาญา
ถูกต้องค่ะ
รับโทษ สาม ข้อหาทั้งเรื่องของเอ่อการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่อืม
เรื่องของอ้างยี่
อืม
แล้วก็โทษสูงสุดเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
ก็ต้องรับเท่านั้นไปพร้อมๆกัน
คุณคุ้มไหมอะกับการที่เอาความเป็นแพทย์ในอนาคตเนี่ยมาแลกความเป็นนักศึกษาที่ได้วิศวะไปประกอบไว้วิชาชีพแล้วโอ้โหได้ได้เงินได้อะไรมากมาย
อ่า ครับ
คุ้มไหม
ครับ แต่หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าถ้าเกิดว่าคราวนี้เราจับไม่ได้
อืม
เราจะมีวิศวะที่โกงได้ เราจะมีหมอที่เฮ้ยติดสินบนได้
อืม
เราจะมีตำรวจที่ไม่ได้คุณภาพ
แน่นอน
เช่น
ตำรวจ
พอมีเหตุการณ์รถชนเกิดขึ้น
อืม
ไม่รู้ว่าจะปิดคดียังไง ก็เอาอย่างนี้
อืม
เอาตาสีตาสา เอาใครก็ไม่รู้เข้ามาแล้วก็เอานี่แหละ
มา อืม
นี่คือแพะของเรา
อืม
นะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่หลายปีมาแล้ว
ค่ะ
คุณครูคนหนึ่งที่ภาคอีสานเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ต้องทุกข์ทรมานอยู่ในคุก
ใช่
แล้วเป็นถึงครูอาจารย์นะ
เออ
ไม่ได้เป็นตาสีตาสาคุณสัตกมล
สอนหนังสือด้วยนะเออ
ครับ
คุณครูคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นคุณครูที่เอ่อมีครอบครัว
ครับ
นะคะ แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมาย แต่ปรากฏว่าเนี่ยต้องติดคุกไป
อืม
สาม ปี แต่ว่าออกมาปีกว่าใช่ไหมเพราะว่าได้รับการ
ครับ ใช่ครับ
อภัยโทษก็เลยออกมาเรียกร้องความยุติธรรม
ครับ
ว่าคุณครูบอกว่าไอ้รถทะเบียนเดียวกันชื่ออะไรนะบนใช่ไหมห้าหก
อืม ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าคนละจังหวัดแล้วไม่ได้ชน หลักฐานบอกไม่ได้ชนแต่ว่าตำรวจที่ที่ทำคดีนี้คือพันตอนนี้เป็นพันตำรวจโทตอนนั้นเป็นร้อยร้อยตำรวจอยู่ไง
อ่า ครับ
พันตำรวจโทธงศักดิ์โพโหน่งเนี่ย
อืม
ที่ตอนนี้เป็นอยู่ที่สภ.คำชะอี
ครับ
นะคะบอกว่าเออสอบสวนไปตามกฎหมาย
ครับ
ไปฟังเสียงดูก่อนว่าเป็นยังไง
อ่า เชิญครับ
อืม
จากการสอบพยานสามปาก สอบเจ้าของรถ แล้วพยานก็ได้ตรวจสอบรถ เอานำรถมา แล้วก็เอา เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน นครพนมมาวัด นะระหว่างจักรยานกับรถยนต์ปรากฏว่าเขาว่าเข้ากันได้นะในช่วงสูงต่ำเข้ากันได้ ก็เลยขอป้ายทะเบียนรถยนต์ กับจักรยานยนต์พร้อมทำหนังสือส่งตรวจพิสูจน์ที่พิสูจน์หลักฐาน สำนักงานตำรวจแห่งชาติกรุงเทพมหานคร เมื่อผล ออกมานะ เขาก็บอกว่ามันเป็นสีเดียวกันเข้ากันได้ ขอวิงวอนนะประชาชน นะ อย่าไปฟังความแต่ข้างเดียว ซึ่ง เจ้าหน้าที่ของรัฐผู้ ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยก็ทำด้วยความตรงไปตรงมา ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ตำรวจบอกชัดเจนฟังความสองข้าง
อืม
ตำรวจไม่แน่ใจว่าตอนนี้ฟังความข้างตำรวจไปแล้ว
อืม
ซึ่งก็คือข้างข้างครูครู
อืมใช่ๆๆๆอา
นะฟังไปแล้วฟังอีกข้างหนึ่งนะครับจากการสัมภาษณ์ของคุณครูจอม
ค่ะ
คุณครูจอมบอกว่าในที่เกิดเหตุประจักษ์พยานเนี่ยนะครับมีพยานที่บอกว่าพอรถชนปั้งรถเนี่ยมองไม่เห็นว่าเป็นสีอะไรเพราะว่าตอนนั้นมืดอยู่แต่จำทะเบียนได้ก็คือทะเบียนบ
ค่ะ บน
บนห้าหกเนี่ยนะครับ
ห้าหกอืม
แล้วพอชนเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยนะครับมีผู้ชายร่างสูงใหญ่เข้ามายืนดู
มาดู มาดูคนที่โดนชนใช่ไหม?
มาดูศพ คนที่ชนเนี่ยนะครับเข้ามายืนดูแล้วก็หลบหนีออกไป
อา ค่ะ เออ
นะครับทีนี้ปรากฏว่าพอตำรวจไปเจอทะเบียนนี้
อืม
นะครับของอีกจังหวัดหนึ่งของคุณครูจอมเนี่ยก็ มาตามคุณครูจอม
อืม
หลังจากนั้นพอตำรวจเห็นหน้าอ้าวผู้หญิง
อืม
งั้นลบลบลบ
เออ
ใช้ยังลบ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 
แล้วครูจอมเห็นด้วยใช่ไหม? บอกไป
อ่า
คุณไปเปลี่ยนอะไร อย่างงี้ใช่ไหม?
ครับจากชายร่างสูงใหญ่
เออ เป็น
กลายเป็นผู้หญิง
ผู้หญิง อ้าว
พยานเห็นเหตุการณ์ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่ลงมาดู
อ้าว
อ่านี่นะครับนี่คือความอีกข้างหนึ่งของคุณครูจอม
เออ ๆ คุณครู
นะครับแล้วก็ปรากฏว่าทะเบียนเนี่ยเหมือนกันก็จริงก็ต้องไปตรวจสอบหาว่าเอ๊ะรถเนี่ยชนคนตายทั้งทีมันก็ต้องมีร่องรอยการชน
อา แต่คนละ อืม อือ ๆ ๆ
ปรากฏมีสีเขียวที่ติดอยู่ที่จักรยาน
อืม
ของผู้ตายนะครับก็ปรากฏว่า
อืม
ทะเบียนป้ายทะเบียนของครูจอมเนี่ยก็ถูกส่งไปที่นิติเวช
นิเวศอา
นะครับทางนิติเวชเนี่ยออกมาบอกว่าสีเขียวเนี่ยที่ป้ายทะเบียนเนี่ยเพราะป้ายทะเบียนมันจะมีสีเขียวเหมือนกันแต่รถของคุณครูเนี่ยสีน้ำตาล
อือ ๆ ๆ อืม
รถของผู้ชน
เป็นอย่างงี้เป็นสีเขียวอา
จริงๆเป็นสีเขียว นะครับเป็นกระบะเหมือนกันแต่ว่าเป็นคนละสีนะครับ
อา อาๆ
ปรากฏว่าป้ายทะเบียนของกระบะมันก็จะมีสีเขียวติดอยู่นิดหนึ่ง
อืมติดอยู่ดู เออ
ทางนิติเวชบอกว่ามันเป็นสีเขียวเดียวกัน
เออ
แต่ทะเบียนนี้
อืม
ไม่มีการชน
อา
เพราะไม่มีการถูกชน
ชน เออ
มาก่อน
อา
นะครับแต่ปรากฏว่าตำรวจก็นำเสนอสำนวนแค่ว่ามันเป็นสีเขียวเดียวกัน
เออ
โดยที่สำนวนที่บอกว่าป้ายทะเบียนนี้ไม่ได้มีการถูกชนเนี่ย
อา ไม่ได้ใส่เข้าไปไปนั่นไง
ก็ไม่ได้ใส่เข้าไป อ่า
เออ แต่ครูต่อสู้มากเลยนะ ศาลชั้นต้น
ต่อสู้ครับ ครับ
แล้วก็มาศาลอุทธรณ์ยกฟ้อง
ครับ
เห็นบอกทนายวันชัยไปช่วยด้วยใช่ไหม
อ่า
แล้วก็พอไปศาลอุทธรณ์ ปรากฏว่าศาลอุทธรณ์ เอ๊ย ศาลฎีกาสิ
ครับ
ไป ยืนตามศาลชั้นต้น
อืม
แล้วก็ไม่มีการอะไรเขาเรียกว่าอะไรต่อเลย เพราะฉะนั้นครูก็เลยถูกเข้าไปจำคุกเลย
ครับ อา
ใช่ไหมสามปีกว่าเท่าไหร่นะสามปีกี่เดือนไม่รู้แต่ว่าเนื่องจากว่าได้รับการอภัยโทษก็เหลือหนึ่งปีกับอีก
ครับ ครับ อืม
ไม่กี่เดือนแล้วก็ออกมาแล้ว
ครับ
จนเป็นข่าวฉาวโฉ่ปัจจุบัน
อืม
ต้องต้องรื้อคดีใหม่ไหมคุณตุล
มันมีความน่าสนใจหลายเรื่องนะครับคุณจตุพรก็คือว่า
ใช่ต้องบอกว่ายังไง
หนึ่งเรื่องก็คือว่าตอนที่คุณครูอยู่ในคุก
ค่ะ
แล้วก็ตัวเองยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนชน
อืม
นะครับ เพื่อนๆของคุณครูคุณครูโชคดีมากที่มีเพื่อนๆน่ารักอยู่หนึ่งกลุ่มเนี่ยนะครับก็พากันมาช่วยกันว่าเอาล่ะถ้าครูไม่ได้ชนจริง
อืม ค่ะ
ใครเป็นคนไปชน
อืม
ระหว่างที่คดีกำลังใกล้จะถึงจุดสิ้นสุด
ค่ะ
ที่ศาลฎีกาก็ปรากฏว่าเพื่อนๆก็ไปหาตัวคนชนเจอ
ค่ะ ค่ะ
นะครับในระหว่างนั้นศาลฎีกามีการตัดสินพอดีว่าคุณครูมีความผิดยืนตามศาลชั้นต้นต้องติดคุกสามปีกว่าๆ
อืม อืม อืม
แล้วก็ต้องจ่ายค่าสินไหมให้กับครอบครัวผู้ตาย
อืม
ในระหว่างนั้นเองเพื่อนๆของครูก็บอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆ
อย่าพึ่ง อย่าพึ่งอืม
เจอแล้วตัวจริงคนที่ชน
เป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
อืม
และพอผู้ชายคนนี้ทราบว่าอ้าวตัวเองเนี่ยทำคนอื่นเดือดร้อน
อืม
นอกจากชนคนตายแล้วยังมีแพะรับบาปแทนตัวเอง
อืม
ก็ออกมาบอกว่าเอาละผมเองเป็นคนชนแต่คดีปรากฏว่าถูกตัดสินถึงที่สุดแล้วคุณผู้ชมฟังตรงนี้ดีนะครับ
อืม
ไปดูทาหรณ์เป็นอย่างดีเลยนะครับ
อืม
อยู่ระหว่างการจ่ายค่าสินไหมละ
อืม
เพราะมีการบังคับคดีนะครับผู้ชายคนนี้ที่ถูกชนเนี่ยที่เป็นคนชนเนี่ยนะครับก็เอาเงิน
อืม อืม
ค่าสินไหมเนี่ยมาจ่ายแทนครูจอม
อืม
นะครับ
อ้าว ก็รู้แล้ว
จำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทควักกระเป๋าออกมาจ่ายโดยดี
อ้าว อ้าว ก็รู้นี่คนนี้เป็นคนชนน่ะ แล้วทำไมรื้อฟื้นคดีไม่ได้อ่ะ
เรื่องที่น่าสนใจก็คือว่าเพื่อนคุณครูเองก็ไปร้องเรียนที่ยุติธรรม
เออ ค่ะ
ก็มีรองปลัดยุติธรรมคุณธวัชชัยไทยเขียวเนี่ยออกมาช่วย
ค่ะ
แต่คดีถึงที่สุดแล้วพอถึงที่สุดแล้วยังไงก็ต้องเข้าคุกคุณครูก็ต้องอยู่ในคุกทั้งทั้งที่
อืม
พิสูจน์ได้แล้ว
อ้อ
ว่าตัวเองไม่ผิด
เออ
ทางตำรวจเอง ดี เอส ไอ เองก็รู้แล้ว
เออ
ว่าคุณครูที่อยู่ในคุก
ไม่ใช่คนผิดอ้อ
ไม่ผิด แต่ก็ต้องติดคุก
นั่นน่ะสิ แล้วมันทำยังไงได้กับกระบวนการยุติธรรมของเรา
เป็นเรื่อง ตลก
เนี่ย คือเวลาได้รับข้อกล่าวหาเนี่ย
ครับ
คดียังไม่ถึงจะถึงไหนเนี่ยโดนจับเข้าคุกไปก่อนแล้วเนี่ย
ครับ อ่า
ถ้าเกิดคนมีตังค์อย่างที่บอกนะ
ครับ
สามารถจะประกันตัวได้ใช้ทนายได้แต่ถ้าเกิดว่าคนไม่มีตังค์คนจนนี่ต้องติดคุกก่อนเลยนะคุณตุลใช่ไหมคือแบบโดนโดนข้อกล่าวหาต้องติดคุกก่อนเลย
อืม ครับ
เนี่ยไงมันคืออะไรในกระบวนการยุติธรรมที่ที่เราจะต้องหันมาคุยกันใหม่ไหมคะ
ครับ ครับ
ว่าพอรู้ว่าคนนี้ไม่ผิดเนี่ยทำไมเขาต้องติดคุกคะ
อืม
นี่เอามาเป่าวุ้นจิ้นกับศาลไคฟงมาดีกว่าไหมคะ
นั่นน่ะสิครับต้องอย่างนี้แหละครับ
อ๋อ เป่าวุ้นจิ้นกับศาลไคฟงบอกว่ามาเลยเนี่ยเขาไม่เขาไม่ผิดแล้วเขาสามารถจะปล่อยได้เลยไงแต่ปรากฏว่าที่นี่หลักฐานมีแล้วคนนี้ไม่ไม่ผิด
อ่า ใช่ครับ อืม
แต่ว่าเอายังไงศาลตัดสินสุดท้ายต้องติดคุกมันไม่ใช่แล้วนะอนาคตอนางอเขา
ครับ
ครอบครัวเขาแตกแยกไม่ได้สอนหนังสือตอนนี้ครูยังบอกเลยนะครูจอมบอกว่าขอกลับมา
ครับ อืม
เรียกร้องความยุติธรรมแล้วก็ขอเรียกขอเรียกว่ากลับไปสอนหนังสือ
ครับ
เพราะว่ารับการเกลียดชังจากเขาเรียกว่าสังคมจากเพื่อนบ้านทั้งที่
ครับ เพราะอะไร เพราะชนแล้วไม่ยอมรับอีกแล้วก็ต้องต่อสู้
อืมไม่ยอมรับอีก
ตอนนี้ทุกคนก็รู้แล้วว่าครูจอมเนี่ย
เออ ไม่ได้ทำอืม
ไม่ได้เป็นคนทำ แต่ครูจอมก็ไปขอกลับเข้ารับราชการ
อืม
นะครับ โรงเรียนบอกว่าครูจอม
อืม
รู้แล้วนะว่าครูจอมไม่ได้เป็นคนทำ แต่ว่าตอนนี้ครูจอมกลายเป็นคนที่ผ่านคุกผ่านตารางมาแล้ว
แต่ อ้าว
ครูจอมคงจะมาสมัครเป็นครูกลับมาเป็นครูไม่ได้
อ้าว
อ่า
นี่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  นี่คือบรรทัดฐานสังคมไทยเหรอเนี่ย
ครับ
เออแล้วแล้วแล้วอย่างที่บอกว่าคืนคนดีให้กับสังคมที่พูดกันมานี่
ครับ
ไม่ใช่ความจริงเลยใช่ไหมเป็นคำพูดลอยๆใช่ไหมและที่สำคัญคือครูจอมไม่ผิดเราต้องมาช่วยกันเรียกร้องนะคะคุณผู้ชมอืม
อืม ครับ เอ๊ะ นี่ตลกไหมครับเนี่ย ไม่ตลกนี่คือตลกร้ายนะ <chuckles>
อืม มันเป็นตลกร้ายของชีวิตตลกเศร้านะวันนี้มันเรื่องตลกเศร้าก็ฝากอุทาหรณ์ไว้ก็แล้วกันค่ะสำหรับเรื่องราวเหล่านี้ที่เราเองถึงแม้จะเป็นเรื่องของการล้อปมข่าวแต่วันนี้เราอยากให้สังคมกลับมาดูกระบวนการยุติธรรมกระบวนการต่างๆความคิดของคนในสังคมว่าเป็นอย่างไรนะคะฝากไว้ด้วยก็แล้วกันค่ะ
อาตลกเศร้า ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้มันก็สะท้อนว่าเอาละนะครับ ตั้งแต่เด็กๆถูกปลูกฝังขึ้นมาอย่างไร
อืม
ถ้าเกิดว่าพื้นฐานเราแน่นตั้งแต่เด็กๆนะครับเด็กๆมีคุณธรรม
อืม อืม
มีจริยธรรมในจิตใจเนี่ยนะครับ
อืม
ก็จะเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดี
ใช่แล้วค่ะก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะคะวันนี้หมดเวลาของล้อปมข่าวกันแล้วค่ะอาจจะเป็นตลกร้ายที่อาจจะดูเฮ้ยมันมันเศร้าแต่ว่ามันเป็นความจริงของสังคมนะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะพรุ่งนี้คุณตุลยังอยู่กับเรานะคะกับล้อปมข่าวเช่นเคยวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
นะครับ ครับ ครับ สวัสดีครับ